ที่ประชุมมหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบแต่งตั้งพระสังฆาธิการตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด และผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดเสาธงทองจังหวัดลพบุรี วันนี้ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครได้มีการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 11 ประจำปี 2566 โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นองค์ประธานในการประชุมพร้อมกันนี้กรรมการมหาเถรสมาคมตลอดจนผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมในการประชุมโดยพร้อมเพรียงหลังการประชุมนายสุพัฒน์เมืองมัจฉาโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำแถลงผลการประชุมในประเด็นสำคัญว่าที่ประชุมเห็นชอบเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตำบลอำเภอเสนอแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าวาดพระอารามหลวงตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงและเสนอแต่งตั้งพระอุปัชฌาย์ที่ประชุมได้อนุมัติการขอเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจในต่างประเทศของพระเถระอนุมัติภิกษุไปเป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศ อนุมัติการขอต่ออายุหนังสือเดินทางและที่ประชุมพิจารณาร่างระเบียบมหาเถรสมาคมให้มีรองเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะจังหวัดครอบคลุมรองเจ้าคณะภาคก่อนจะมีการประกาศใช้ต่อไป
เรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องการเสนอ ขอแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนนะครับ โดยพระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือนะครับได้มีลิขิตเสนอ ขอแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนนะครับโดยเสนอแต่งตั้งพระพุทธบาทพิทักษ์อายุ 65 พรรษา 45 วิทยาฐานะปท.4 นักธรรมชั้นเอกพทมกิตติมศักดิ์นะครับเจ้าวาดวัดพระพุทธบาท ตากผ้าตำบลมะกอกอำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง ในทางปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะอำเภอป่าซาง ให้ดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนนะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการ รายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ในเรื่องนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตได้มี พระลิขิตนะครับแจ้งเรื่องรายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดจำนวน2จังหวัดนะครับก็คือ จังหวัดปราจีนบุรีธรรมยุตและจังหวัดสระแก้วธรรมยุตนะครับโดยในส่วนของจังหวัดปราจีนบุรีนั้น ได้รายงานการแต่งตั้งพระบูรพาคณาจารย์อายุ70 พรรษา 50 เจ้าอาวาสวัดบ้านงงตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีให้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีในฝ่ายธรรมยุตนะครับ รูปที่สอง พระศรีกิติเมธี อายุ 57 พรรษา 37 วิทยาฐานะ ปริญญาธรรม 9 ประโยค ศึกษาศาสตร์บัณฑิต นิติศาสตร์บัณฑิตนะครับ ปัจจุบันท่านเป็นรองเจ้าคณะภาค 12 13 ธรรมยุตและเป็นเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นผู้รักษาการ แทนเจ้าคณะจังหวัดสระแก้วธรรมยุตนะครับ ทั้งหมดด้วยกัน2รูปนะครับ ต่อไปเป็นการเสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาส พระอารามหลวง สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตนะครับ ได้มีพระลิขิตเสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง จำนวน3รูปด้วยกันนะครับ ก็ประกอบไปด้วย 1 พระมหาสุภเดช สุภเตโช อายุ 44 พรรษา 14 วัดเทพศิรินทาวาส แขวงวัดเทพศิรินทร์ เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ให้ดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทาวาส ฝ่ายการศาสนศึกษานะครับ รูปที่2 เสนอแต่งตั้งพระมหาธรรมทัต ญาณรังสี อายุ 77 พรรษา 14 วัดเทพศิรินทาวาส แขวงวัดเทพศิรินทร์ เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทาวาส ฝ่ายการสาธารณูปการ และรูปที่3 เสนอแต่งตั้งพระมหาสงัด ปวิเวโก อายุ 49 พรรษา 29 วัดบุปผาราม แขวงวัดกัน เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบุปผาราม ฝ่ายการสาธารณูปการนะครับ เสนอทั้ง3รูปนะครับ เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงนะครับ เป็นการเสนอแต่งตั้ง พระอุปัชฌาย์นะครับ ให้ดำรงตำแหน่งเป็นพระอุปัชฌาย์ประเภทสามัญ ซึ่งสมควรได้รับการพิจารณาเพื่อมีพระบัญชาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระอุปัชฌาย์ประเภทวิสามัญนะครับรายชื่อจะได้ ยังไม่ขออนุญาตในตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่า จะใส่ไว้ในรายงานการประชุมไปอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปการเป็นการเสนอแต่งตั้ง พระสังฆาธิการเสนอรายชื่อพระสังฆาธิการเพื่อขอยกขึ้นเป็นที่ปรึกษา เจ้าคณะและแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับ สมเด็จพระมหาวชิรมังคลาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนใต้ ได้ มีลิขิตเสนอรายชื่อพระสังฆาธิการเพื่อขอยกขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะ และแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดแทนตำแหน่งที่ว่างนะครับ โดยเสนอขอรับการแต่งตั้ง รองเจ้าคณะจังหวัดพัทลุง1รูป นะครับ โดยเสนอให้พระมหาเชยศักดิ์ สุนทรธรรมโม อายุ 77 พรรษา 58 ปริญญาธรรม 7 ประโยคนักธรรมชั้นเอกนะครับปัจจุบันท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสุนทราวาสตำบล ปันแต่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง รองเจ้าคณะอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงขอรับการแต่งตั้ง เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดพัทลุงรูปที่2นะครับอันนี้เป็นลิขิตจาก เจ้าคณะใหญ่หนใต้นะครับเสนอแต่งตั้ง ขอยกขึ้นเป็นที่ปรึกษาและก็แต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ต่อไปเป็นการเสนอขอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้มีลิขิตเสนอขอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะ โดยขอเสนอแต่งตั้งให้พระครูสุวรรณวาปีพิทักษ์ อายุ 67 พรรษา 44 วิทยาฐานะ นักธรรมชั้นเอกวัดหนองโรงรัตนารามตำบลหนองผักนาคอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองโรงรัตนาราม และเป็นเจ้าคณะตำบลหนองผักนาคนะครับ เสนอ ให้เป็นที่ปรึกษา เจ้าคณะตำบลหนองผักนาคนะครับเสนอยกให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองผักนาค ต่อไปเป็นการเสนอขอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะเช่นกันนะครับ ในการนี้สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้เสนอขอแต่งตั้งให้พระครูกัลยาณธรรมโชติ อายุ 75 พรรษา 54 วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกวัดหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเดิมบางนางบวก จังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวนาและเจ้าคณะตำบลหัวนา สมควรยกย่องเชิดชูให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหัวนานะครับก็มีการเสนอแต่งตั้ง ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหัวนานะครับ ต่อไปเป็นการเสนอขอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอีกหนึ่งรูปนะครับโดยสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับก็ได้มีลิขิต เสนอขอแต่งตั้งให้พระครูสุนทรพิพิธการ อายุ 84 พรรษา 54 วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอก วัดหนองอ้อตำบลบ้านสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองอ้อและเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลดอนทราย และเสนอแต่งตั้งพระครูโสพลกิตติคุณ อายุ 80 พรรษา 57 วิทยฐานะนักธรรมชั้นเอก วัดบ้านค้อง ตำบลบ้านค้อง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านค้อง และที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลบ้านสิงห์ หนองโพ โดยเสนอแต่งตั้ง ให้ทั้งสองรูป เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอโพธารามนะครับ เลื่อนจากที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลขึ้นเป็นเจ้าคณะอำเภอนะครับ ทั้งสองรูปเลยนะครับ เสนอขอแต่งตั้งทั้งสองรูปนะฮะ ต่อไปเป็นการเสนอขอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอีกรูปหนึ่งนะครับ โดยสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้เสนอ แต่งตั้ง ให้พระ ธรรม รัตนาภรณ์ อายุ 73 พรรษา 53 วัดเขียนเขตพระรามหลวง ตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระรามหลวง ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งนะครับ โดยยกท่านขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งนะครับ แต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่งนะครับ หลวงพ่อพระธรรมรัตนาภรณ์ วัดเขียนเขตจังหวัดปทุมธานีครับ และต่อไปเป็นเรื่องของการเสนอขอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงนะครับ ในการนี้สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้เสนอแต่งตั้งให้พระมหามนตรี มันตวีโรอายุ 30 พรรษา 10 วิทยาฐานะปริญญาธรรม 9 ประโยคนะครับ วัดเขียนเขตพระอารามหลวงตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ให้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขียนเขต มีหน้าที่ฝ่ายศาสนศึกษานะครับ เสนอแต่งตั้งให้ท่านพระมหามนตรีเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตในหน้าที่ฝ่ายศาสนศึกษานะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการรายงานพระสังฆาธิการถึงมรณภาพนะครับ สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้รายงานกรณีพระราชปัญญาโมรี อายุ 86 พรรษา 65 วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรม 6 ประโยค เจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวงตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีได้ถึงมรณภาพด้วยโรคติดเชื้อในกระแส เลือด ซ้ำซ้อนนะครับ เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2566 เวลา 14:20 น.นะครับ อันนี้เป็นการรายงานพระสังฆาธิการได้ถึงกับที่ถึงแก่มรณภาพ และอีกเรื่องหนึ่งเป็นรายงานการแต่งตั้งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระอารามหลวง โดยสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางมีลิขิต แจ้ง รายงานการแต่งตั้งให้พระครูสิริจริยาภรณ์ อายุ 53 พรรษา 33 วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรม 5 ประโยค รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตวัดเสาธงทองตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองและเป็นเจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีให้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวงนะครับ ต่อไปเป็นการเสนอแต่งตั้งพระอุปัชฌาย์ประเภทวิสามัญปีพุทธศักราช 2566 นะครับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตมีภารกิจ เสนอแต่งตั้ง พระ อุปัชฌาย์ประเภทวิสามัญปีพุทธศักราช 2566 ของ คณะธรรมยุตนะครับจำนวนทั้งหมด 20 รูปด้วยกันนะครับจำนวนทั้งหมด 20 รูปด้วยกัน และเป็นการรายงานแต่งตั้งพระอุปัชฌาย์คณะธรรมยุตประเภทสามัญปีพุทธศักราช 2566 นะครับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตได้มีภารกิจ รายงานการแต่งตั้ง พระอุปัชฌาย์ คณะธรรมยุต ซึ่งได้มีการฝึกซ้อมในช่วงระหว่างวันที่ 1 ถึง 9 เมษายน 2516 นะครับที่วัดอาวุธ วิกสิตารามเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร จึงได้แต่งตั้ง พระอุปัชฌาย์คณะธรรมยุตประเภทสามัญรวมทั้งหมดด้วยกัน จำนวน 73 รูปนะครับจำนวนทั้งหมด 73 รูปอันนี้เป็นการรายงานแต่งตั้งพระอุปัชฌาย์ของคณะธรรมยุตประเภทสามัญปีพุทธศักราช 2516 ต่อไปเป็นเรื่องของการขออนุญาตเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจ ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา สมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการที่ปรึกษาปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศธรรมยุตนะครับได้มีลิขิต เรื่องการขออนุญาต เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยพระวิบูลย์ธรรมวิเทศเจ้าวาดวัดวอชิงตันพุทธวนารามเมืองออเบิร์นรัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ขอประทานกราบอาราธนาเจ้าพระคุณสมเด็จ พระธีรยานมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทาวาสเพื่อไปเป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการ คณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศสหรัฐอเมริกาครั้งที่ 38 ประจำปีพุทธศักราช 2566 และงานสมโภชอารามครบ 39 ปี วัดวอชิงตันพุทธวนาราม ซึ่งจะเดินทางไปในช่วงระหว่างวันที่ 23 มิถุนายน 2516 และเดินทางกลับวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 รวมเวลาไปปฏิบัติศาสนกิจทั้งสิ้นก็ 11 วันนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ต่อไปเป็นเรื่องของการ ขออนุมัติเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจณสมาพันธ์รัฐสวิสนะครับ สมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศนะครับได้ รายงานการขอ กรณีพระธรรมวชิราภรณ์กรรมการมหาเถรสมาคมที่ปรึกษาประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ ขอเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจณสมาพันธรัฐสวิสนะครับโดยจะมีพระ ภิกษุและคณะที่เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจครั้งนี้จำนวนด้วยกันทั้งหมด4รูปนะครับก็ประกอบไปด้วย 1 พระธรรมวชิราภรณ์ วัดเทวราชกุญชรเขตดุสิตกรุงเทพมหานครกรรมการมหาเถรสมาคม ที่ปรึกษาประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ 2 พระครูวิโรจน์กาญจนเขตวัดอุทยานอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี 3 พระครูเกษมภัทรกิจวัดดอนสำราญอำเภอแกลงจังหวัดระยอง และ 4 พระครูประหลัดธรรมวัฒน์ วัดเกาะลอยอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ มีกำหนดเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจในระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 มิถุนายนนะครับขออภัยนะ 2566 นะครับรวมทั้งสิ้นก็10 ระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 นะครับเดือนมิถุนายน 2016 ที่วัดศรีนครินทรวราราม เมืองโซโลทูนสมาพันธรัฐสวิสนะครับอันนี้เป็นการเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจ ของพระธรรมวชิราภรณ์กรรมการมหาสมาคมและคณะนะครับ อีกเรื่องเป็นการขออนุมัติ พระภิกษุไปปฏิบัติศาสนกิจ เป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศนะครับรวมทั้งสิ้นด้วยกันทั้งหมด 21 รูปนะครับ กรณีนี้สมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศนะครับได้ มีลิขิตขออนุมัติให้พระภิกษุไปปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศรวมทั้งหมด จำนวน 21 รูปนะครับก็จะมีที่ประเทศสหรัฐอเมริกา 5 รูปอินเดีย 2 รูปนิวซีแลนด์ 1 รูป ออส เตรเลีย1รูปฝรั่งเศส2รูป เยอรมนี4รูปนอร์เวย์2รูปออสเตรีย1รูปมาเลเซีย2รูปแล้วก็ประเทศจีน1รูปนะครับรวมทั้งหมดเป็น21รูป ก็เป็นการขออนุมัติให้พระภิกษุไปปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูต และในระเบียบวาระที่4เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นการขออนุมัติต่ออายุหนังสือเดินทางของพระภิกษุ ที่ปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศนะครับ อันนี้เป็น กรณีที่สมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศได้ขออนุมัติต่ออายุหนังสือเดินทาง ของพระภิกษุที่ไปปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศรวมทั้งหมดจำนวน24รูปนะครับซึ่งก็ไม่ขอลงรายละเอียดในรายชื่อนะครับ
เรื่องรายงานการดำเนินโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับสำหรับพระวิปัสสนาจารย์สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ พระธรรมวชิรมุนีนะครับเจ้าคณะกรุงเทพมหานครนะครับ <coughs> ได้มีลิขิตนะครับ เรื่องรายงานการดำเนินโครงการ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับสำหรับพระวิปัสสนาจารย์สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ โดย <coughs> คณะสงฆ์กรุงเทพมหานครร่วมกับ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยนะครับในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดโครงการ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนะครับสำหรับพระวิปัสสนาจารย์สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดกรุงเทพมหานครขึ้นนะครับ ในระหว่าง <coughs> วันที่ 14 ถึง 28 มีนาคม 2566 ณ ศูนย์วิปัสสนายุวพุทธเฉลิมพระเกียรติอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ <coughs> ซึ่งการดำเนิน <coughs> โครงการดังกล่าวนะครับได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยมีพระวิปัสสนาจารย์ในสำนักปฏิบัติธรรมประจำ จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจำนวนทั้งสิ้น 35 รูปนะครับ โดย <coughs> มหาเถรสมาคมนะครับมีมติรับทราบนะครับ ระเบียบวาระที่6นะครับเรื่องเสนอเพื่อพิจารณานะครับเรื่องการปกครองคณะสงฆ์เรื่อง <coughs> ปรับปรุงระเบียบมหาเถรสมาคมว่าด้วยการกำหนดหลักเกณฑ์ให้มีรองเจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะจังหวัดและรองเจ้าคณะภาคพศ จุดๆนะครับ ตามคำสั่งมหาเถรสมาคมนะครับที่ 1/2566 นะครับลงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 แต่งตั้งคณะกรรมการแก้ไขปรับปรุงระเบียบมหาเถรสมาคมกำหนดหลักเกณฑ์ให้มีรองเจ้าคณะอำเภอและรองเจ้าคณะจังหวัด <coughs> พ.ศ. 2537 และแก้ไขเพิ่มเติมนะครับครั้งที่ 1 พ.ศ. 2565 นะครับโดยมีพระพรหมบัณฑิตนะครับเป็นประธาน คณะกรรมการนะครับ ให้มีอำนาจหน้าที่พิจารณาแก้ไขปรับปรุงระเบียบมหาเถรสมาคมนะครับกำหนดหลักเกณฑ์ให้มีรองเจ้าคณะอำเภอและรองเจ้าคณะจังหวัดพ.ศ. 2537 และแก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 1 พ.ศ. 2565 นะครับให้ครอบคลุมถึง <coughs> การกำหนด ตำแหน่งรองเจ้าคณะภาคนะครับซึ่ง <coughs> คณะกรรมการนะครับ ได้ดำเนินการประชุมเพื่อพิจารณาและยกร่างระเบียบมหาเถรสมาคมนะครับจำนวน 3 ครั้งด้วยกันนะครับ และ <coughs> ในครั้งนี้นะครับก็ได้นำเสนอนะครับเข้าที่ประชุมมหาเถรสมาคมนะครับโดยมีมติปรับแก้และเห็นชอบนะครับตามที่ได้มีการเสนอปรับแก้ในการประชุมมหาเถรสมาคมในครั้งนี้ด้วยครับผม
เดิมทีนั้นเราได้มีการนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมมหาสมาคมไปแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าทางที่ประชุมได้มีข้อสังเกตแล้วก็ให้คณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งนำกลับไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ ในครั้งนี้ให้นำเข้าสู่ที่ประชุมของมหาเถรสมาคมอีกครั้งหนึ่งนะครับในการประชุมในครั้งนี้ ก็ได้มีการนำร่างที่คณะกรรมการได้ปรับแก้ครั้งที่3นะครับเข้าสู่ที่ประชุม ในที่ประชุมก็ได้มีการ พูดคุยแล้วก็มีการแลกเปลี่ยน สุดท้ายได้มีการปรับแก้ในบางส่วนนะครับปรับแก้ในบางส่วน ตามร่างของร่างที่คณะกรรมการได้นำเสนอ แล้วก็ได้มีมติ ในที่ประชุมร่วมกันนะครับว่าให้มีการประกาศใช้ร่างตามที่มีการปรับแก้ในวันนี้นะครับในที่ประชุมมหาสมาคมซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะได้มีการนำร่างนี้ไปดำเนินการแล้วก็ประกาศในแถลงการคณะสงฆ์แล้วก็ใช้เป็น ระเบียบมหาเถรสมาคมต่อไปนะครับอันนี้ก็ขอ ชี้แจงแล้วก็นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ